ประชาชนก็แล้วกันนะคราวที่แล้วแนะนำเป็นเรื่องครูแล้ว
<chuckles> ได้ค่ะ <chuckles>
ครับเอ่อผมประกรณ์สิทธิ์อุ่นทรัพย์นะครับ เอ่อในนามของประชาชนคนหนึ่งนะครับที่ที่ได้มีสัมผัสได้มีโอกาสได้สัมผัสกับ การศึกษา ตรงนี้นะครับ อืมโดยเฉพาะเรื่องของ โรงเรียนขนาดเล็กนะครับความจริงๆแล้วความสำคัญของโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยมันจะอยู่ที่ชุมชนและท้องถิ่นใช่ไหมครับ กว่าเขาจะตั้งโรงเรียนตรงนี้มาได้บางที เขาต้องใช้พลังอย่างมากใช่ป่ะครับเพื่ออะไรเขาตั้งมาเพื่ออะไรเพื่อเพื่อให้เด็กในชุมชนเขาได้มีโอกาสเรียนใช่ป่ะครับแต่บางทีเราไปไปคิดแค่ เอ่อขนาด ของนักเรียนคือขนาดของจำนวนนักเรียนแล้วก็ไปดูที่ผลโอเน็ต
อืม
แต่เขาลืมมองไปว่า เอ่อ ในเรื่องของ การเป็นอยู่คือการศึกษาเพื่ออาชีพเพื่ออาชีพเพื่อชีวิตเหล่านี้ นะครับความจริงเป้าหมายของสังคมมนุษย์เราเนี่ย เราเรามีการศึกษาเพื่ออะไรเพื่อการดำรงอยู่ของชีวิตใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไปดูในเรื่องของผลโอเน็ตมากเกินไปอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเอ่อที่ผ่านมาทราบข่าวว่าการวัดผลโอเน็ตนี่คือวัดแบบสั้นบางทีต้องเรื่องของการคิดวิเคราะห์ครับข้อสอบหนึ่งข้อเงี้ยโอ้โหวัดสารพัดเลยแต่แล้วเด็กบางทีมีความรู้ไม่ถึงก็กลายเป็นว่าเด็กไม่มีความรู้ไปเลยใช่ไหมครับก็ตอบเป็นศูนย์ไปเลยเพราะว่าการวัดมันอยู่ในเรื่องของการ ปรนัยใช่ไหมครับตรงนี้คือส่วนหนึ่งละ และอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการยุบยุบเขาแล้วเขาไปอยู่ที่ไหน เขาไปเรียนที่ไหน ปัญหาในการเดินทางมีไหม นะครับผู้ปกครองปกติในชุมชนขนาดเล็กเนี่ยเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายเขาก็ มีสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับเรื่องรายได้เขาก็มีน้อยใช่ไหมครับ แล้วเขาต้องมาเพิ่มภาระเรื่องค่าใช้จ่ายในการพาลูกหลานไปเรียนไงเช้าต้องไปส่งเย็นต้องไปรับใช่ไหมครับ แล้วค่าใช้จ่ายล่ะ ตรงเนี้ยรัฐบาลดูแลถึงแค่ไหนใช่ไหมครับ แล้วสุดท้าย เขาก็ต้องสละเวลาที่เขาจะทำมาหากินออกไปอีก นี่คือคือส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ สุดท้ายเขาก็ต้องไป เอ่อ โดยที่ชาวบ้านส่วนมากก็จะไปหาเรื่องยานพาหนะให้เดินทางเองอีกอ่าไป ไปกู้ยืมมา ซื้อรถ ให้บุตรหลานเดินทางกันไป แล้วช่วงระหว่างเดินทางล่ะใครรับผิดชอบ เด็กไปอยู่ที่ไหนถ้าไปไม่ถึงโรงเรียนหรือกลับไม่ถึงบ้าน นะปัญหามันมากปัญหามันมากมายที่ที่เกิดขึ้นจากการที่ยุบโรงเรียนแล้วเขาต้องเดินทางไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง
อย่างงี้มองว่าทางออกของปัญหานี้จะแก้ได้ยังไงคะ
อืมมันก็มีหลายอย่างนะครับจากจากที่ผมเคยเคยทำเมื่อก่อนนี้นะครับประมาณยี่สิบกว่าปีมาแล้วเนี่ย บางทีเราก็น่าจะเป็นให้เขายังอยู่ แล้วก็ อาจจะเป็นศูนย์การเรียนรู้หรืออาจจะ ที่เขาคิดว่าจะรวมกับโรงเรียนเนี่ยมันก็คงจะยากนะผมดูแล้วนะครับ จากที่ผมถ้าผมดูแล้วเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสัก สองหมื่นกว่าโรงนะครับ ถ้าคุณคิดว่าแต่ละโรงเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้คิดถึงการคุ้มทุนนะเรื่องกำไรขาดทุนนะจริงๆแล้วมันพูดถึงว่ามนุษย์เราเนี่ยมาพูดถึงเรื่องการคุ้มทุนเรื่องกำไรขาดทุนมันมันเป็นไปไม่ได้นะการศึกษาเนี่ย จริงๆนะครับ เอ่อสมมติสองหมื่นกว่าโรง มีครูสักเจ็ดคน อ่ะจ้างครูสอนพูดง่ายๆถ้าเราไม่นั่นฮะจ้างครูสอนสักอ่ะปริญญาตรีก็แปดพันใช่ป่ะ ประมาณลงทุนประมาณสัก ผมว่านะ เดือนหนึ่งประมาณสักพันกว่าล้านใช่ป่ะ ปีนึงประมาณเท่าไหร่แล้วผมถามว่าถ้าเอางบประมาณส่วนเหล่านี้ที่จะไปใช้ในการแก้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นปัญหาสังคมปัญหาเรื่องยาเสพติดปัญหาเรื่องเด็กไม่ได้เรียน ได้เรียนครบอะฮะคือความเสมอภาคในการเรียนอะไรเหล่านี้ มันผมว่ามันปัญหาตรงนี้มันจะมาเกิดขึ้นอีกแล้วมันก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีก ปัญหายาเสพติดใช้งบเท่าไหร่
อืม ๆ
ใช่ไหมครับ นี่นี่เราเราลองมามองตรงนี้มองกันง่ายๆนะครับ คือปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเวลาคุณยุบ แล้วเด็กคนนี้จะได้มีโอกาสได้เรียนไหม
ค่ะ อา
ไปไปมามั่งไม่ได้ไปบ้างสุดแล้วอ้าวพ่อแม่สุดท้ายพ่อแม่ก็มองว่าเออมันเสียค่าใช้จ่ายเยอะก็สู้ไม่เรียนดีกว่าเอาเด็กไปทำงาน
อืม
ใช่ไหมครับก็ไปสู่สังคมปัจจุบันสังคมชีวิต